ก่อนที่จะไปดูคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอแบบนี้ต่อไปครับคลิปวิดีโอนี้อาจจะมีการสปอยเรื่องราวบางส่วนของซีรีส์เรื่องนี้และถ้าใครไม่ชอบการสปอยก็กากบาทมุมขวากดได้เลยครับ เอาละครับผมสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ImARM Tv นั่นเองครับวันนี้เราจะมาคุยหลังดูและก็รีวิวซีรีส์บวกสปอยเล็กๆของซีรีส์เรื่อง Big Mouth นั่นเองครับหลังจากที่แอมอาร์มได้ดูซีรีส์เรื่อง Big Mouth มาตลอดก็ลุ้นทุก EP ว่าใครจะเป็น Big Mouth ตัวจริงนั่นเองครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ก็ขอแนะนำเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สนุกมากๆในปีนี้เลยและถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถไปดูได้ทาง Disney Plus กันเลยนั่นเองครับ
그 두 눈깔로 잘 봐. 내가 왜 빅마우스인지 똑똑히 보여줄 테니까.
เรื่องราวของซีรีส์เรื่องนี้คือเรื่องราวของทนายคนหนึ่งที่ชื่อว่าพักซังโฮซึ่งรับบทโดยอีจองซอกซึ่งเขาเป็นทนายที่ปากเก่งแค่ปากเก่งอย่างเดียวและเขายังชนะคดีไม่ถึง 10% จึงได้ฉายาว่า Big Mouth นั่นเองครับแต่แล้วเขาก็ต้องมาพัวพันกับคดีฆาตกรรมและเขาก็ได้เข้ามาติดกับดักที่ผู้มีอิทธิพลได้วางไว้หลังจากนั้นเขาก็ติดคุกและกลายเป็นนักต้มตุ๋นที่มีชื่อว่า Big Mouth เพียงชั่วข้ามคืนครับหลังจากนั้นเขาก็พยายามเปิดโปงเรื่องราวทั้งหมดจากในเรือนจำนั่นเองฮะซึ่งซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมเขียนบทโดยฮารามและก็กำกับโดยโอซุงฮาวานผลงานของผู้กำกับคนนี้นะครับผมก็คือซีรีส์เรื่อง Start Up นั่นเองครับซึ่งนักแสดงหลักของซีรีส์ Big Mouth นะครับผมนั่นก็คืออีจองซอกรับบทเป็นพักซังโฮนั่นเองครับผลงานล่าสุดของเขานะครับนั่นก็คือ Romance is a Book รับบทเป็นชาอึนนักเขียนอัจฉริยะและหัวหน้าบรรณาธิการที่อายุน้อยที่สุดในบริษัทสำนักพิมพ์ของเขานั่นเองครับคนที่2นะครับนั่นก็คือลิมยุนอานหนึ่งในสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังของเกาหลีใต้ Girl Generation รับบทเป็นโกมีโฮนั่นเองครับผลงานที่ผมคุ้นหน้าคุ้นตามากๆนะครับนั่นก็คือ The K2 นะครับเธอรับบทเป็นโกอันนาลูกสาวนอกสมรสของผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีนั่นเองครับส่วนคนที่3นะครับผมนั่นก็คือคิมจูฮันนั่นเองครับรับบทเป็นชเวโดฮานะผลงานล่าสุดของเขานะครับนั่นก็คือ Extraordinary Attorney Woo นั่นเองครับรับบทเป็นเบอินชอนเจ้าของบริษัทเว็บไซต์ที่ถูกแฮ็กนั่นเองครับแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้มีนักแสดงมากฝีมืออีกมากมายนั่นเองครับซึ่งความรู้สึกหลังดูซีรีส์เรื่อง Big Mouth นั่นเองครับผมก็คิดว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สนุกมากๆสำหรับผมหนึ่งเรื่องในปีนี้เลยนะแล้วมันมีความสนุกยังไงอ่ะความสนุกของเขานะครับมันก็คือเรื่องที่ดำเนินไปเรื่อยๆเนี่ยมันมีให้เราได้ลุ้นตลอดเวลานะครับผมก็คือ ทุกๆตอนมันจะมีการที่ปล่อยไคลแม็กออกมาหรือปล่อยปมคดีให้เราได้ไขออกมาว่าใครคือตัวจริงกันแน่ตั้งแต่ EP ที่ 1 เลยนะที่พักซังโฮเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยมันก็คิดว่าเฮ้ยใครล่ะคือคนที่ทำให้พักซังโฮรถคว่ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นก็คือปมที่เรามองว่าเฮ้ยใครสุดท้ายมา EP ที่ 2 มาบอกว่าพักซังโฮคือ Big Mouth แล้วก็ถูกจับเข้าคุกนั่นเองครับมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคนรอบตัวของพักซังโฮเนี่ยคือ Big Mouth นั่นเองครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีคนมาผูกปมว่าการที่พักซังโฮเข้าไปคุยกับนายกชเวโดฮาเนี่ยอาจจะทำให้เขาใส่ร้ายพักซังโฮว่าเป็น Big Mouth ก็ได้ใช่ไหมอันนั้นก็คืออีกส่วนหนึ่งที่แบบมองว่าอาจจะใส่ร้ายให้พักซังโฮเนี่ยเป็น Big Mouth ตัวจริงนะเอาทองไว้ใส่ในสำนักงานกฎหมายของพักซังโฮอะไรประมาณนั้นน่ะแล้วก็มีคนหลายๆคนก็บอกว่ากงจีฮุนอาจจะเป็น Big Mouth ก็ได้อาจจะอยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดแต่สุดท้ายแล้วปมที่มันพูดออกมาเนี่ยมันไม่ใช่เลยอ่ะคนดูมันถูกแกงไปแบบหลายซับหลายซ้อนมากๆซึ่งทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยซีรีส์เรื่องนี้มันมีปมที่เราต้องตามหาทุกๆตอนอ่ะทุกๆ EP มันมีเรื่องราวให้เราได้ผูกและเชื่อมโยงกันไปเหมือนแบบแผนผังของการสืบสวนสอบสวนคดีฆาตกรรมอะไรประมาณนั้นเลยครับอันนั้นคือทุกคนต้องมาโยงว่าใครคือใครใครทำอะไรที่ไหนตั้งแต่ EP แรกยัน EP สุดท้ายซึ่ง EP แรกยัน EP ที่ 8 เนี่ยเราก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าใครเนี่ยคือ Big Mouth ตัวจริงกันแน่ซึ่งใครที่ยังไม่รู้คลิปวิดีโอที่ผมทำนะครับเกี่ยวกับการสรุปเรื่องว่าใครคือ Big Mouth ตัวจริงนั้นกดดูด้านบนได้เลยนะครับผมตัวตรงตัว i นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูเลยนั่นเองครับแล้วก็ปมปัญหามันเกิดขึ้นตลอดเวลาหลายๆคนก็มองว่านายกชเวโดฮาคือ Big Mouth นะมันมีการถกเถียงกันใน Twitter ใน Facebook ในพวกกลุ่มของซีรีส์ต่างๆที่ดูซีรีส์เรื่องนี้นั่นเองครับมันมีทุกคนที่ทำให้แบบมา brainstorm รุมหัวรุมคุยกันว่าใครคือตัวจริงกันแน่ปมปัญหามันเกิดขึ้นหลายๆจุดหลายๆมุมผมชอบอยู่ตอนนึงที่แบบว่า เฮ้ย พักซังโฮทำไมถึงรู้ว่ารายชื่อผู้ค้ายาเสพติดเนี่ยที่ Big Mouth ขายยาให้เนี่ย5คนน่ะมีใครอันนั้นคือแบบผมรู้สึกว่าเฮ้ยใครคือคนทำอ่ะใครคือคนเป็นคนบอก คนในนั้นต้องเป็นคนที่อยู่ในคุกนั่นเองครับ คือคนที่อยู่ในคุกเนี่ยคือคนที่อยู่รอบๆตัวของพักซังโฮหมดเลย แล้วองค์กรของ Big Mouth เนี่ยมันมีจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ มันมีปมให้เราได้เถียงกันตลอดเวลาซึ่งซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นซีรีส์ที่ดีมากๆในปีนี้เลยผมกล้าการันตีได้เลยครับ เรื่องราวของซีรีส์เรื่องนี้มันไม่ค่อยยืดนะมันเป็น step ของมันนะครับมันมีปมให้เราได้ติดตามจนให้เรารู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้มันไม่ได้น่าเบื่อมันไม่มีจุดไหนที่ผมต้องง่วงอ่ะต้องหาวอ่ะ มันแบบมัน perfect มากๆสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ครับซึ่งผมไม่รู้นะว่าไอโพสต์ข้อความอันนี้มันจริงหรือเปล่าก็คือเหมือนกับว่าคนที่เป็นนักแสดงของซีรีส์เรื่องนี้ก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าใครคือ Big Mouth ตัวจริงเหมือนกับเขามีการปกปิด เรื่องราวในกองของเขาอ่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้นั่นเองครับ พอเรื่องราวมันไม่ยืดอ่ะมันมีการเชื่อมโยงจุดนู้นจุดนี้จุดนั้นจนทำให้เรื่องราวของซีรีส์เรื่องนี้มัน perfect มากๆเลยนั่นเองครับแต่ส่วนที่ผมไม่ค่อยชอบซีรีส์เรื่องนี้เลยนะครับนั่นก็คือจุดที่เรื่องราวของซีรีส์เรื่องนี้มันมีปมที่มันยังไม่ถูกเฉลยหรือว่ามันถูกตัดไปถ้าทุกคนได้ดูซีรีส์เรื่องนี้จนจบนะครับตอนที่พักซังโฮจับ Big Mouth ตัวจริงเนี่ยส่งให้ตำรวจเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามันต้องมีการถ่ายเลือดถูกไหมมันต้องมีการเจาะเลือดอะไรอย่างเงี้ยและเลือดที่อยู่ในตู้เซฟของพักซังโฮที่สำนักงานใหม่อ่ะมันไม่ได้ถูกเฉลยครับว่าผมไม่รู้นะว่ามันถูกเฉลยหรือเปล่าแต่ว่าเท่าที่ผมดูมาเนี่ยแล้วผมลองนึกถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้น ในซีรีส์นะมันเหมือนกับว่าไอ้เลือดในตู้นั้นอ่ะมันไม่ได้ถูกเอามาใช้งานนะครับมันถูกแค่เก็บไว้ในตู้ของสำนักงานกฎหมายของพักซังโฮนั่นเองครับอันนั้นก็คือส่วนหนึ่งที่ผมยังไม่เคลียร์นะคือเหมือนกับว่าเอาเลือดของนักโทษมาทำไมอ่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือไอ้กองปูนที่ชายชุดดำหรือนายกชเวโดฮาเนี่ยได้ทำการเทปูนทับทองกันไปแล้วนะครับไอ้ตรงนั้นนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นปมไปสู่เรื่องราวต่อไปหรือเปล่านะแต่ว่ามันไม่ได้ถูกเฉลยตรงนั้นไงมันก็เลยมีข้อกังขาอยู่ว่าเอ้ยแล้วทองในห้องเซฟในห้องของชเวโดฮาที่ไปถูกค้นพบเนี่ยแล้วก็เจอกับเอกสารงานวิจัยของอาจารย์ซอนั้นน่ะมันคือทองอันเดียวกันหรือเปล่าอันนั้นคือสิ่งที่ผมไม่เคลียร์กับซีรีส์เรื่องนี้เลยตอนจบนะตอนจบของ EP ที่16เนี่ยผมรู้สึกว่ามันดูรีบๆยังไงไม่รู้อะเหมือนกับทุกๆครั้งที่มันถึงตอนที่16แล้วอะมันจะถูกบีบให้มันเล็กลงมากๆคือให้มันจบเร็วที่สุดอะผมรู้สึกอย่างนั้นกับซีรีส์เกาหลีทุกเรื่องนะมันคือเหมือนกับว่ามันไม่ต้องมีจุด happy ending มันไม่ต้องมีจุดตรงนั้นอะมันเหมือนกับเฉลยปมทุกปมคนร้ายถูกจับเข้าคุกไปแล้วก็แค่นั้นพอไม่จำเป็นต้องมาเหมือนละครไทยอะไรประมาณนั้นอะคือมันพอแล้วถูกปะมันเคลียร์ปมทุกอย่างออกหมดมันก็คือจบนางเอกตาย ซึ่งนางเอกตายเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเฮ้ยคุณเป็นมะเร็งเฉียบพลันแล้วสู้คดีอยู่ดีๆเราไปให้สัมภาษณ์ไปทำเป็นตัวแทนสื่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่ดีๆสักพักเหนื่อยแล้วก็ตายมันตายง่ายอ่ะมันตายง่ายไปอันนั้นก็คือ จุดที่แบบผมรู้สึกยังไม่ชอบนะแล้วก็ การตายของ Big Mouth ตัวจริงนะครับโนพักอย่างเงี้ยมันก็ตายแบบตายง่ายไปอ่ะมันตายง่ายจริงๆอ่ะมันก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยองค์กร Big Mouth นะมันใหญ่มากๆเลยนะครับแล้วก็แค่ถูกจับออกมาแล้วก็รู้สืบสาวราวเรื่องว่าโนพักคือใครแล้วทำไมเป็น Big Mouth เคยทำงานที่ไหนสุดท้ายโดนระเบิดตายเงี้ย มันรู้สึกเหมือนกับว่ามันเหมือนกับพยายาม จะจบแล้วอ่ะก็เลยต้องถีบให้ Big Mouth ตัวจริงอ่ะ ตายไปเพื่อจะได้ให้ Big Mouth คนใหม่ขึ้นมาแทนอะไรประมาณนั้นอ่ะ อันนี้มันก็รู้สึกเหมือนกับยังตายง่ายไปสำหรับผมนะความคิดของผมมันเป็นประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวของผมแล้วกันนะครับสำหรับซีรีส์ Big Mouth เรื่องนี้นั่นเองครับอันนี้ก็คือต้องย้ำก่อนว่ามันเป็นความคิดส่วนตัวของผมแค่คนเดียวนั่นเองครับสรุปเรื่องราวของซีรีส์เรื่องนี้แล้วกันนะครับผมก็เป็นซีรีส์แนวกฎหมายนักการเมืองนะครับที่พักซังโฮไปเกี่ยวข้องกับคดีต่างๆและหาทางเอาชนะอำนาจของผู้มีอิทธิพลนั่นเองครับก็คือซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่สนุกไม่ยืดนะแล้วก็มีปมต่างๆให้ผู้ชมได้คิดนั่นเองครับแล้วก็ติดตามอยู่เสมอแล้วก็ผมคิดว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์หนึ่งที่อาจจะได้รับรางวัลติดไม้ติดมือไปก็เป็นได้นั่นเองครับแล้วก็ผมขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมก็สามารถไปดูได้แบบถูกลิขสิทธิ์เลยนะที่ทาง Disney Plus นั่นเองครับโอเคนะผมคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบคลิปวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอมอาร์มกันด้วยนั่นเองครับและถ้ามีข้อมูลอะไรที่อยากจะพูดคุยกันนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของช่อง ImARM TV นั่นเองครับแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้แอมอาร์มขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับบ๊ายบาย